สมาชิก Top Up จุลิทุกท่านวันนี้นะครับเป็นงานประชุมระดับผู้นำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้นะครับจะมีผู้นำเดินทางมาจากทั่วประเทศมาร่วมประชุมเฉลิมฉลองก็รับทราบข่าวคราวอัปเดตเพื่อที่จะใช้ในการขับเคลื่อนธุรกิจต่อจากนี้เป็นต้นไปซึ่งวันนี้จะมีเรื่องราวดีๆมากมายเลยนะครับผลิตภัณฑ์ใหม่ๆอัปเดตเกี่ยวเรื่องของนวัตกรรมด้านพลังงานของเราด้วยนะครับก็คือรถยนต์โบมาวันนี้ตื่นเต้นมากครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันครับ
และปรบมือดังๆครับต้อนรับดรสวัสดิ์ไพศาลสรครับประธานกรรมการบริหารบริษัท Top Up Tourist ครับผม
วันนี้นะครับพวกเราผู้นำทุกคนที่มารวมตัวกันในงานวันนี้นะครับผมถือว่าทุกคนเป็นผู้นำของธุรกิจทุกคนคือเจ้าของลิขสิทธิ์แพลตฟอร์ม ITS
Top Up Tourist เป็นที่ที่ดีที่สุด บริษัทที่มีเครื่องมือที่ดีที่สุด และก็ให้โอกาสคนตั้งแต่ระดับสูงสุด คุณจะมีเงินเยอะมากมายเท่าไหร่จนคนรากหญ้า
วันสิ่งที่เราลงทุนใน Top Up Rich เราลงทุนในเทคโนโลยี ทุกคนมาเป็นเจ้าของแพลตฟอร์ม ITS ร่วมกันกี่ไม่กี่ครั้ง และเราลงทุนกี่ครั้งครับ ครั้งเดียวตลอดชีวิตครับสิ่งที่มีค่ามูลค่าเนี่ยครับมันไม่ใช่เงินแต่มันคือทรัพยากรที่มีอยู่บนโลกใบนี้
ทุกคนเห็นนะคะเดี๋ยวนี้ผอมลงมาก เลยค่ะ เพราะ t2rpro ของเรา
ครับตื่นเต้นจริงๆนะเพราะว่าโอ้โหมันไม่คิดไม่ฝันครับนะนี่คือผลงานจาก t2rpro
เราทำงานตรงนี้อย่างจริงจังจริงใจและตั้งใจนะคะทำให้งานของเราที่ออกมานั่นคือสิ่งที่เราจะส่งต่อให้กับองค์กรและทีมงานของเราค่ะ
ทำไม่หยุดค่ะทำอย่างสม่ำเสมอ จบเมื่อไหร่ก็คือ Crown Diamond ค่ะ
t2rpro โปรตีนโปรตีนจากพืช ห้า ชนิดนะคะ ที่วันนี้ไม่ได้แค่เรื่องของรูปร่างผิวพรรณนะคะ แต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามีสุขภาพดีแล้วสามารถบอกต่อเพื่อนๆได้อีกด้วยนั่นเองนะคะ